นิมนต์ท่านอ้อม
ครับ
อยากจะปรารภก่อนกลับ
ก็เล่าสภาวะแล้วกันนะครับพระอาจารย์ ก็เมื่อคืนก็มีรู้สึกตัวกลางดึกบ้างแต่ไม่มากเท่าไหร่ครับ แล้วก็ไอ้ช่วงที่รู้สึกตัวขึ้นมาก็อาการมันจะคล้ายๆเดิมครับก็ แต่ รู้ทันทุกปวดทุกเมื่อย แล้วก็รู้ความคิดที่มันฟุ้งไปอ่อนๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังจิตก็ พุ่งไปหา โทรศัพท์เพื่อจะดูเวลาอยู่ครับก็พอรู้ทันบ้างครับพระอาจารย์ครับ ตื่นเช้ามาวันนี้เข้าห้องน้ำรู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่อยู่ในห้องน้ำแล้วครับ ไอ้ช่วงที่ตื่นแล้วก็ใจที่มันน้อมไปห้องน้ำนี่ตอนนั้นไม่รู้เลยครับลืมไปเลย รู้อีกทีก็ช่วงที่ใช้กำลังทำกิจกรรมในห้องน้ำอยู่ครับประมาณนี้ครับแล้วก็ ออกจากกุฏิเดินมาเตรียมบิณฑบาต อันนี้พอรู้ทันใจที่มันน้อมไปหาโรงครัว เพราะจะเอาปิ่นโตไปวางอันนี้พอรู้บ้างครับแล้วก็ตอนเดินบิณฑบาตดีขึ้นตรงที่มันมีตัวที่มันจะเก๊กๆหรือตั้งใจทำสำรวมให้คนอื่นหรือให้โยมเขารู้สึกว่าพระสำรวมดีอันนี้น้อยลงครับอันนี้น้อยลง
ก็ดีได้เรียนรู้
แต่ ก็ยังพอมีบ้างนะครับเพราะบางที มันจะไม่รู้ตัวครับพระอาจารย์แล้วมันเกิดขึ้นเองแล้วก็พอเรารู้ทันมันก็คลายลงบ้าง แล้วก็ ระหว่างเดินไปก็ มีกลับมารู้สึกตัวบ้างแล้วก็มีฟุ้งซ่านไปบ้าง แล้วก็ขากลับก็คล้ายๆกันครับขากลับก็วันนี้มีซาเล้งมาส่ง
อ๋อใช่
ก็สบาย ก็รู้สึกจริงๆรู้สึกพอใจตอนที่รู้ว่าขากลับมีซาเล้งมาส่งก็รู้สึกความพอใจที่มันเกิดขึ้นบ้างครับประมาณนี้ครับพระอาจารย์
แล้วองค์อื่นมีอะไรจะเสริมไหมครับ อาจารย์มหาวรชาติ
อาจารย์ก็เป็นเล่าสภาวะแล้วกันนะครับ
ครับ
ขอโอกาส หลวงพ่อนะครับ
มีอะไรจะให้ช่วยว่าไป
คือ ของผมมีตอนที่เดินบิณฑบาตครับหลวงพ่อ
มีอะไรบ้าง
พอผมเห็นสีข้างหน้า หมายถึงว่าเห็น อาจารย์อ่อนเดินไปข้างหน้าผมเห็นสี ผมเห็นอาการก้าวเท้าของท่าน
อ๋อ
แล้วผมก็มารู้ที่ตัวผมกำลังก้าวอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกหรือเป็นการนึกครับหลวงพ่อ
มันนึกอยู่ในใจหรือเปล่าล่ะ
ผมเห็นการก้าวของสีที่อยู่ข้างหน้า
นั่นน่ะสิแล้วมันมีคำพูดอยู่ในใจไหม
ไม่มีครับ
อันนี้เพื่อจะตอบคำถามท่าน
ไม่มีคำพูดอยู่ในใจครับ
นั่นแหละคือความรู้สึก
อันนั้นก็ไม่ผิดอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ผิดอะไรหรอก
ครับ
แม้แต่มีคำพูดก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกให้รู้เท่านั้นเอง เพราะบางคนเรื่องนึกกับรู้สึกอะ คิดว่านึกเนี่ยมันไม่ดีไม่ถูก ถ้ารู้สึกถึงจะดีถึงจะถูก พอมันเข้าใจอย่างนี้มันก็จะปฏิเสธเรื่องนึก มันจะมาเอาความรู้สึก จริงๆมันไม่ใช่เรื่องดีเรื่องไม่ดี แต่เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาเรียนรู้กับเขานึกก็ให้รู้ว่านึก รู้สึกก็ให้รู้ว่ารู้สึก เอาแล้วยังไงต่อไปนิมนต์
ตรงนี้ก็จบไปครับเกี่ยวกับการ
ตั้งแต่ตื่นนอนเป็นไงฮะตื่นนอน
ตอนตื่นนอนก็พอตื่นขึ้นมาก็รู้ในอาการ อิริยาบถนอนครับ
ครับ
รู้แล้วก็ ผมก็มีการปวดมีอาการปวดที่จะไป
ห้องน้ำ
เบาครับ
แล้วเห็นใจไปห้องน้ำไหม
ยังไม่เห็นครับ
ไม่เป็นไร
มันเห็นตอนที่ลุกเร็วๆครับ
ใจอย่ามันไปก่อน
มันไปรู้ตอนที่ว่าเรากำลังลุกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็พอนั่งเราก็อ้าว เราไม่รู้ตัวนี่แล้วผมก็เดินไปห้องน้ำเลย
ครับแล้วตอนเข้าไปใช้ห้องน้ำนั้นรู้บ้างไหม
ไปรู้ตอนนั่งแล้วครับ
ก็แล้วแต่มันรู้อีกเหมือนกัน
รู้ ตอนนั่งแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่เป็นไรรู้แบบนี้ก็ช่างมัน
นั่นแหละหรือเสร็จแล้วรู้อีกไหม
เสร็จแล้วก็ไปรู้ตอนที่เรา มากดน้ำกดอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ก็แล้วแต่มันรู้เมื่อก่อนเคยรู้ไหม
เมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยรู้เพราะว่าทำอะไรเร็วๆก็จะลงรีบไปทำไอ้นู่นรีบไปทำนี่
ที่ทำรีบๆเร็วๆนั่นแหละทำให้ไม่รู้
ครับ
แล้วจะรีบไปไหน
ก็รีบไปทำอย่างอื่นต่อครับ
อ๋อนั่นแหละฮะตัวนี้ทำให้ไม่รู้
ครับ
และอีกอย่างเคยชิน โลภะกับโมหะ ตัวนั้นก็ไม่รู้ ก็เรียนรู้กับเขาตรงไหนที่หลงบ่อยๆเผลอบ่อยๆตรงไหนที่ไม่รู้ เรียนรู้กับเขาแล้วต่อไปสติสัมปชัญญะเขาก็มาเรียนรู้ เพราะเขามีอยู่ทุกวัน
แล้ว
อารมณ์แบบเนี้ยทุกข์ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนตั้งแต่ตื่นจน นอนตื่นตั้งแต่ก่อนนอนด้วยซ้ำไปด้วย นิมนต์ต่อ มัน
ก็มี อีกขณะหนึ่งตอนที่ อยู่ในห้องมันร้อนๆก็รู้สึกว่า มันมีความทุกข์ ผมก็เลยไปนั่งอยู่ที่ระเบียง ทีนี้พอไปนั่งที่ระเบียง
ก็ได้ รู้สึกมีลมพัดเย็นใช่ไหม
มีลมพัดเย็นๆก็รู้สึกว่าพอใจ
นั่นแหละ
แล้วพอลมมันหยุดไปอากาศมันร้อนอีก ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่พอใจ
ไม่พอใจอะไร
ผมก็ ไม่พอใจที่อากาศมันร้อนผมก็เลย มาสังเกต
แล้วมันพอใจอะไร
มันพอใจความเย็น มันจะเอาแต่ความเย็น
นั่นแหละไอ้ที่ไม่พอใจเป็นอะไร
แต่พอ ไม่พอใจเป็นโทสะครับ
ไหนที่พอใจเป็นอะไร
พอใจเป็นโลภะครับ
ไหนตัวที่รู้เป็นอะไร
รู้เป็นสติครับ
นั่นแหละเรียนรู้กับมัน
ครับ
ให้ธรรมชาติเป็นครู นะ แล้วก็เรียนรู้กับเขา
ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อตอนที่มันร้อนๆนี่มันเกิดความทุกข์เราไม่ต้องการความทุกข์เราจะไปหาความสุข
นั่นแหละตอนนี้แหละ
มันก็เลยไปหาที่เย็นๆพอได้เย็นแล้วมันก็ เลยชอบความเย็น
ยินดีพอใจเพลิดเพลินนั่นแหละ
แต่ในขณะอีกไม่นาน เมื่อความเย็นมันไม่มีลมพัดมันมีไอร้อนมาเราก็เลยไม่ชอบก็เลยว่า
ก็เรียนรู้กับมันให้ธรรมชาติมันสอนเรา
ครับ ครับ เลยตอนหลังผมก็เลยอ่ะ เย็นก็แล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วกันร้อนก็แล้วแต่เหตุปัจจัยก็แล้วกันแล้วก็เลย
ใช้ ก็นั่นแหละมันอย่างนี้แหละ
ทนไปครับ
ก็เรียนรู้กับมันมันเป็นอย่างนี้แหละ
ก็
อาจารย์ประสิทธิ์อ่ะ เขาก็นู่นอ่ะไป
ของผมก็มีประมาณเท่านี้ครับ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์นู่นแหละ ไปแก้ทุกข์ของนู้นร้อน เอานิมนต์ท่านเล่าให้ฟังของท่านน่ะ ไม่ได้อยู่แค่ห้องหน้าห้องแต่นั้นนู่นไปต้นโพธิ์นู่นน่ะ
คือขอโอกาสพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ เอามื้อเช้าอ่ะเอาร้อนๆสดๆร้อนๆตอนเช้าก่อน ตอนตื่นจากที่นอนนะ มันเพลีย ขณะที่เพลียก็ รู้พอเพลียสักนิดหนึ่งก็ ใจที่ มันจะไปแก้ทุกข์ที่ห้องน้ำอ่ะ เพิ่งรู้สึกเมื่อเช้าเนี่ย
รู้สึก
อ๋อมันรู้สึกว่า มันต้องเข้าห้องน้ำ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ลุก ในขณะเดียวกันเลยนะมันรู้สึก จะไปห้องน้ำเองอ่ะ เอ้า อ๋อที่เราไม่เลยสนใจมันเนี่ย
แหม แต่ก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้ไปห้องน้ำทุกวัน
ร
ตั้งแต่ตื่นนะ
ู้แต่มันเจตนารู้ คล้ายๆว่าไปสอนมันนะ
หมายถึงยังไงเจตนาที่จะรู้ สอนว่าไง
สอนมันแค่ว่าจะต้องไปห้องน้ำแล้วนะ
ไปแก้ทุกข์ใช่ไหม
ไปแก้ทุกข์นี่
สอนมันต่อที่บอกหายแล้ว
มันสอนในใจ
จะได้ไม่ต้องไป ก็รู้แล้วผมเสริมผมช่วย <laughs> บอกมันด้วยว่าหายแล้วทุกข์อะไม่ต้องไป ถ้าสอนมันได้นะ
แล้วมันก็ทื่อๆแล้วก็มันก็เฉยๆอ๋อ
นั่นน่ะที่ท่านไม่สอนมันบอกหายแล้วเนี่ยไม่ต้องไปแก้ทุกข์แล้ว
แล้ว
ท่านสอนแบบนั้นดิทำที่ผมบอกกันแหละ แล้วจะได้รู้ว่ามันอยู่ที่เราบอกมันหรือมันบอกเรา
เราบอกมัน
นั่นที่ให้มันบอกเราบ้างดิ
ทีนี้เมื่อเช้ามันไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อเช้าเนี่ย พอตื่นขึ้นมา มันเพลีย เพลียแล้วก็ยังไม่ขยับหรอก สักพักหนึ่ง ในความรู้สึกว่า จะไปแก้ทุกที่ห้องน้ำ
แล้วมันไปแล้ว
ใน
ไอ้เรื่องเพียไม่บอกมันละหายแล้ว
ไม่มีเวลาบอกกันแล้ว
แหมมันต้องบอกกับมันบ้างจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่เราบอกหรือเปล่า
มันรวดเร็วมากพระอาจารย์ มันคล้ายๆว่ามันเป็นหนังติดต่อตั้งแต่ตอนเที่ยงที่พระอาจารย์ไป
ผมว่า
มันติดต่อกัน
ท่านให้เรียนรู้ก่อนนึกกับรู้สึกก่อนนะนะย่าปากข้อตรงนั้น
ผมนี่ว่าเอ้า มันจะไปแก้ทุกข์ด้วยวิธีนี้เลยเหรอ มันคล้ายๆว่า ในความรู้สึกว่า มันไปเองของมันเลย ในความรู้สึกจริงๆนะ
มันต่างอะไรกับที่ท่านบอกมันทุกวันล่ะ ให้ไปเรียนรู้นึกกับรู้สึกตรงนั้นน่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี่มันเป็นแปลกๆเดียว
นั่นแหละ มันท่านนั่นแหละแปลก ไม่รู้จักกับเขาโอ้ยเขาเคยมีคำพูดที่ไหนแล้วเวลาปวด
อ๋อ
ทุกข์ ปวดหนักปวดเบา เขาบอกเราต่างหากเราความรู้สึกนั้นน่ะ
อาการนั่นแหละมันบอก
แล้วเราไม่ท่านต้องไปบอกมันอีก
<laughs> มันสลับ
มันคนละเรื่องกัน
<laughs> ก็เรียกว่าอ้าวโอ้เขาเป็นอย่างนี้แต่เมื่อเช้านี่เพลียเพลียเพลียจริงเมื่อเช้านี้
นั่นแหละมันมีคำพูดไหมเพีย
ไม่มี
และที่ปวดหนักปวดเบามันมีคำพูดไหม
ไม่มีเลย
นะไปเรียนรู้ก็ความรู้สึกแบบนั้น
มันมีแต่ความรู้สึก
และจะรู้หรือไม่รู้มีสติหรือไม่มี มันทำเหมือนกัน
ก็ไม่
แต่มันรู้กับไม่รู้มันต่างกัน แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน ไม่ใช่เป็นเฉพาะเมื่อเช้าหรอก มันมารู้เมื่อเช้า
ก็ถึงว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองที่เราไม่สนใจไม่ใส่ใจมันนะ มันไอ้นี้ขึ้นมาเอง
ให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้างนะท่านสอนกันมันมา10 กว่าปีแล้วไม่รู้จักกันหรอก
ก็เลยว่า
ให้มันสอนเราบ้างมันทุกข์ที่ไหน ใช่ไหม แล้วจะไปแก้ทุกข์อ่ะ มีสติระลึกรู้ได้บ้างไหม อยู่ตรงนี้เรามาฝึกสตินะ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ที่พระอาจารย์บอกว่ากายมันเป็นอารมณะมันรู้ลมไม่ได้เลย มันเพิ่งซึ้งเมื่อวานนี้ก็เมื่อเช้าเนี่ย
ความรู้สึกช้าจังคุยกันมาตั้ง10 กว่าวันแล้ว
ใช่โอ้ โหมัน ไม่ได้ขนาด
หญ้าปากคอกอ่ะ
มันปึกจริงๆนะพระอาจารย์
มันไม่ได้กินหญ้าปากคอกอ่ะมันไปที่อื่นหมด
พูดยังไงโง่ โง่มากเลย
ใจมันมุ่ง
พอเห็นนิดเห็นหน่อยแล้วอ๋อโอ้ ที่พระอาจารย์ไปตอนกลางวันนะ
เมื่อวาน
แวะไปหาผมอะ
นั่นแหละคุยกันมาตั้ง10
นั่ง
กว่าวันเพิ่งจะรู้เรื่อง
เพราะเราว่าเอาทุกมันนำเสนอลักษณะนี้เองเนอะผมถึงว่านะ
ก็มันตั้งแต่ตื่นจนหลับ
ที่ผมนั่งนั่งนอนนอนเดินขึ้นเดินลงหน้าบันไดอากาศมันร้อนนะมาผ่อนคลายที่ต้นโพมั่งอะไรมั่งมาเดิน เมื่อคืนก็มาเดินเกือบ3 ทุ่มนะ มาผ่อนคลาย กลางวันก็เดิน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน ถ้าอยู่นิ่งนั่งเนี้ย มัน จิตรวมทันทีเลย จิตรวมก็คือ มันมีความสุขเข้าไปแล้วทีนี้
ก็ให้เรียนรู้ก็มันไงที่ผมนำเสนอไปแล้วอะ
ไม่รับอะไร อะไรไม่ ก็เลย
ว่าให้ธรรมชาติน่ะเขาเสนอเขาแสดงเขาโชว์
ครับ
ท่านอย่าไปทำอะไรเพิ่มจากธรรมชาติมัน อย่าไปจัดแจงก็มันนี่ ให้เรียนรู้ก็มัน นะ เพราะว่าจัดแจงเรามันมาตั้ง10 กว่าปีแล้วไม่ไปไหนหรอกพายเรือไม่แก้เชือก เอาไหนแก้เชือกแล้วพาย ให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้าง เนี่ยให้ธรรมชาติเป็นครู ท่านอย่าไปสอนมันเลย
ครับ
สอนมา10 กว่าปีแล้วไม่ไปไหนหรอก เป็นผมมาเลิกไปนานแล้ว ผมทำมาเกือบ10 ปีผมเลิกไปแล้วท่านทำมาตั้ง10 กว่าปีแล้วท่านยังไม่เลิกอีกผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ถ้าผมอยู่ กับพระเดชพระคุณตั้งนานนะ โอ้ย <laughs>
ก็
รู้เรื่องทุกข์แล้ว
พูดอยู่ทุกวันนะ